สวัสดีค่ะทุกคน พามาดูต้นไม้ <laughs> ดูสิค่ะ งามขนาดไหน ข้างนอกหนาว หนาวเย็นมากข้างนอกติดลบ แต่ข้างในก็คือ สวยงามใบใหญ่ดูต้นนี้สิคะ เศรษฐี หมื่นล้าน แสนล้าน ต้นก็ใหญ่ใหญ่ดู ต้นใหญ่มากมีต้นใหญ่สงสัยป้าทัวจะต้อง เปลี่ยนกระถางอีกแล้วมั้งดูต้นนี้ก็ใหญ่ ต้นมันใหญ่จริงนะทุกคน นี่ ดูดิงามด้วย พอทัวก็ยิ่งตัดมันนะเนาะตกแต่งมันให้มันเบาๆข้างล่างนะโล่งๆอ่ะมันก็ยิ่งใหญ่อันนี้คืออันแก่แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะได้ตัดทิ้งเนี่ย เอาแต่พวกต้นใหญ่ๆไว้ ต้นนี้ก็โอเคอยู่ นี่ โอเคอยู่ ป้าทัวก็ ต้องไว้ตรงนี้แหละมันจะอยู่ด้วยกันตรงนี้แหละ กล้วยไม้ก็ ออกดอกแล้วจะออกดอกอีกแล้ว ส่วนต้นนี้ ใบเยอะจริงๆ เหมือนใบใหญ่เหมือน ต้น กล้วยเนาะ สองต้นเองนะแต่ใบใหญ่มากค่อนข้างใหญ่ ใหญ่เต็มเลยต้นนี้ก็เนี่ย เริ่มสวยอีกแล้วเริ่มขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย ถ้ามันขึ้นมายาวขนาดนี้ก็คือว่าสวยตอนแรกมันเหลืองๆข้นแล้วนะ นี่ อันนี้ก็เนี่ยดูสวย เป็นชนิดเดียวกับพวกพลูด่างพวกนี้ชนิดเดียวกับพวกพลูด่าง หมุนลงไปข้างล่างใบเฟิร์นข้างล่างด้วย แล้วก็ดูกล้วยไม้ของพาทัวออกดอกอีกแล้วค่ะ นี่ยอดอ่อนๆเลย อันนี้น่าจะลายๆ อันนี้ก็ขึ้นเหมือนกันเนี่ยออกเหมือนกันเนี่ยเริ่มแล้วเนี่ย นี่ ออกยอดออกดอกกันเนี่ยว่าอย่าว่าไป ก็ตามที่พาทัวบอกนะคะทุกคนว่าให้ใส่น้ำฝนหรือน้ำที่ต้มสุกหรือน้ำที่ค้างอยู่ข้างนอกนานๆนี่ก็ อันนี้ก็สวยนะถือว่าสวยนะเพราะว่าใบมันสีมันสวยก็สีมันออกสวย ตรงมันอยู่ตรงนี้ มันก็ถือว่าโอเคมันไม่ได้รับแดดอยู่แล้วสังเคราะห์แสงมันไม่มีอยู่แล้วคือสังเคราะห์แสงคือจะเอาแสงจากที่อยู่ในบ้านเรานี่แหละแสงไฟ สังเคราะห์มัน บ้านหางจระเข้ คนทำอาหารนะ จะโดนน้ำมันโดนน้ำร้อนโดนอะไรประจำเนาะพระทัวจะโดนประจำเลย ก็จะมีว่านหางจระเข้ไว้ ในบ้าน อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้ในโซนของต้นไม้ใหญ่ๆโซนนี้ก็คืออเมซอนของพาทัวร์ <laughs> เดี๋ยวไปดูโซนอื่นด้วยนะคะ พลูด่างนี่ก็ห้อยสวยมากเลย อยู่ใน น่าจะเป็นกระถาง อยู่เนี่ย ดูสิมันก็จะขึ้นอีกคือสวยจนได้ มาม้วนมันไว้ตรงนี้ เก็บใบที่มัน เหลืองๆ นี่มันก็ห้อยลงอย่างยาวเลยนะอันนี้ต้นปลอมต้นปลอม ตอนนี้ก็11 โมงนะคะนี่ต้นปลอม อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้คือเงินเข้านะคะเงินเข้าทำไมดูต้นน้อยน้อยตอนแรกเกือบจะ ไม่น่าจะรอดตอนนี้ก็คือโอเคแล้วอันนี้คือเงินเข้า ต้นเงินเข้า ดูเงินออกสิคะ <laughs> เงินออกสิคะเยอะแยะไปหมด <laughs> กิ่งก้านสาขาเยอะแสดงว่าออกเยอะ <laughs> ต้องเข้าใจนะออกเยอะแน่นอนคนอยู่ต่างประเทศ อันนี้ก็ทั่วไปเดี๋ยวปะโทก็จะเช็ดอยู่ใต้ๆนี้อยู่ นี่ โต๊ะคอม สบู่เห็นไหมคะสบู่หมดแล้วเดี๋ยวนี่มาเลยอันนี้ชอบนะชอบมากเลยชอบที่มันเป็นสีเป็นกลมๆน่ะกลมๆ นี่ก็ปูอันนี้ก็ว่านหางจระเข้อีกเนี่ยค่ะเนี่ยชอบ กลมๆซื้อมาขยายพันธุ์เองซื้อมาต้นเดียวขยายพันธุ์เอา ส่วนนี้ก็ดอกสีชมพู ดอกสีขาวดอก สี บานเย็นแหละอุ้ยทุกคนข้างนอกหิมะตกค่ะนิดหน่อยนิดหน่อยหิมะตกนิดหน่อย มาพร้อมกับฝนก็คือฝนนั่นเองฝนหิมะ อันนี้วิทยุธานินอันนี้นี่ต้นชบาต้นชบา นี่ กระจกกระแจกพวกต้นมุงไอ อันนี้อะไรนะไอกระบองเพชรก็มีนี่ งามไหมสักทุกคนงามไหม เอาไอ ผู้ด่างของพระทัว ข้างๆเนี่ยเห็นไหมเขียวๆเลยเพราะข้างๆพระทัวจะ ปลูกต้นไม้นู่นแต่นู่นนี่นี่ถึงนี่คือปลูก มาน้อย คือมันอยู่ข้างในต้นไม้ต้องดูว่ามันอยู่ข้างในหรือข้างนอกเอา หยุดแล้ว อันนี้ก็ ตอนซื้อมาสวยๆตอนนี้ไม่สวยไม่รู้เป็นเพราะอะไรเราเลี้ยงมันไม่ดีหรือเปล่า อันนี้ก็เนี่ยเริ่มงาม บางช่วงมันก็เริ่มจะไอ้นี่นะทุกคนบางช่วงมันก็สวยบางช่วงมันก็ ดูต้นนี้สิ คือป้าทัวก็พยายามที่จะรดอาทิตย์ละสอง อาทิตย์ครั้งหนึ่งคือรดมากไปก็ไม่ดีเนาะต้นไม้มันเฉาอีกมันหลายต้นแล้วที่เฉาตายเพราะว่ารดน้ำเยอะก็มามุมนี้อีกนะคะมุมนี้ป้าทัวเองก็จบคลิปแค่นี้เนาะอยากบอกว่า ต้นไม้ถ้าอยู่ข้างนอกมันเฉาตายหมด พอมันอยู่ข้างในมันก็สดชื่นอีกแบบนี้เห็นต้นตะไคร้ปลาทัวไหมเฉาแล้วค่ะต่อให้มันร้อนในบ้านร้อนขนาดไหนต้นตะไคร้มันไม่ได้รับแสงแดดมันไม่ได้รับ มันไม่ได้รับแสงแดดด้วยมันไม่ได้รับ ไอ้ ความร้อนอะไรของมันเนี่ยมันก็เลยเฉามันปกติอยู่แล้วพอเธอก็ ต้นตายอย่างเงี้ยตลอดดีแล้วที่ตัดก่อนตัดเพื่อจะเอาแช่แข็งไว้ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะพี่ๆน้องๆของพาทัวทุกคนเลยขอบคุณที่รักขอบคุณที่ เชื่อใจกันเนาะขอบคุณมิตรภาพที่มีให้กันนะคะพาทัวเองก็ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปของพาทัวนะคะอยากให้ทุกคนสนุกสนานแล้วก็มีความสุข ก็คลิปนี้ก็ขอลงก่อนนะคะขอให้ พี่ๆน้องๆ FFC ของพาทัวทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ โชคดีมีความสุขทุกคนเลย วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ